ทีนี้เราลองมารู้จักกับการวางนิ้วลงบนลิ่มเปียโนดูนะคะ นิ้วมือของเราทั้งสิบนิ้วเนี่ยค่ะ เวลาที่เราเล่นเปียโนเนี่ยค่ะ แต่ละนิ้วเนี่ยคุณครูจะใช้ชื่อเรียกแทนแต่ละนิ้วนะคะ อย่างเช่นนิ้วโป้งของเราเนี่ยก็จะเป็นนิ้วหนึ่งทั้งสองมือเลยนะคะ แล้วก็เรียงลำดับไปนิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วสี่ แล้วก็นิ้วห้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่านิ้วสามของมือขวาก็ต้องเป็นนิ้วนี้ นิ้วสองของมือซ้ายก็จะต้องเป็นนิ้วนี้นะคะห้ามเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ ต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอานิ้ววางลงบนเปียโนเนี่ยนะคะ เมื่อสักครู่คุณครูสอนไปแล้วว่าตัว middle C หรือว่าตัวโดนั่นเองนะคะ จะอยู่ตรงฟันกระต่าย ข้างหน้าฟันกระต่ายแบบนี้นะคะ อันนี้ตำแหน่งนี้ก็คือตัวโดนะคะ วิธีการวางมือก่อนที่จะเอามือวางลงไปบนลิ่มเปียโนเนี่ยค่ะ อยากให้ทุกคนทำมือแบบนี้ค่ะ เหมือนว่าเรามีลูกบอลอยู่ในมือข้างละหนึ่งลูกนะคะ ลูกบอลขนาดประมาณสักใหญ่กว่าลูกเทนนิสนิดนึง ทำมือแบบนี้ก่อนนะคะ เริ่มจากมือขวาก่อนก็ได้ค่ะ ทำแบบนี้ แล้วเอานิ้วหนึ่งวางคว่ำนะคะ วางลงไปตรงตำแหน่งที่คุณครูบอกว่าเป็นตัว middle C หรือว่าตัวโด แล้วก็เรียงนิ้วอื่นลงไป แบบนี้นะคะ ถึงจะเป็นการวางมือที่ถูกต้องนะคะ ข้อมือจะต้องไม่ตกลงมาแบบนี้ด้วย จะต้องเป็นตั้งแบบนี้นะคะจะทำให้เล่นได้คล่องขึ้นนะคะ ถ้าวางมือตกๆนิ้วจะชี้ขึ้นก็จะไม่สวย แล้วก็จะทำให้เราไม่สามารถควบคุมน้ำหนักของการเล่นเปียโนได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงมือซ้ายทำเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนเรามีลูกบอลในมือหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วก้อยของเราเนี่ยค่ะ วางลงตรงตัวโดข้างหน้าฟันกระต่ายเห็นไหมคะ หน้าฟันกระต่าย แล้วก็เรียงนิ้วอื่นลงมา ทำเหมือนมือขวาเลยค่ะ ข้อมือตั้งขึ้นวิธีการวางมือแบบนี้เป็นวิธีการวางมือที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นการวางมือแบบแรกในการเล่นเปียโนนะคะ เราเรียกว่าการวางมือแบบ C position ค่ะ